วันนี้เราคุยกันในเรื่องของการทำ IF นะจ๊ะ สามข้อสำคัญที่เป็นหัวใจ ที่ทำให้การทำ IF ของเราเนี่ยมันได้ผลดีต่อในเรื่องของสุขภาพนะ แล้วก็ลดในเรื่องของไขมันที่หลายๆคนอยากได้นะจ๊ะ เราพูดถึงข้อแรกกันก่อนเลย ในการทำ IF เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สี่ สี่ สิบสอง หรือว่า สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก ยี่สิบสามทับหนึ่ง นะ มันก็คือการเว้นช่วงจังหวะการกิน ถูกปะ ว่าเออในช่วงที่เราทำ IF เนี่ยเราก็จะเว้นเรื่องของการกินตัวที่มันจะไปกระตุ้นอินซูลินนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสะสมไขมันอ่ะมันก็แล้วแต่จุดประสงค์เนาะของการทำ IF มันมีหลายจุดประสงค์นะ แต่ว่าเออที่เราคุยกันอยู่ในทั้งเพจทั้งในช่อง YouTube เนี่ยนะคะของหมอศรินเนี่ยนะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการโฟกัสลดน้ำหนักนะ แล้วก็ลดเรื่องของสัดส่วนลดแฟตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเเราอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบ ฟาสติ้ง นาน เพราะว่าการปรับในเรื่องพฤติกรรมการกินเนี่ยนะ การทำ IF เนี่ย สี่ สี่ สิบสอง คือกินวันละสามมื้อเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไขมันลงได้แล้ว เอาน้ำหนักลงได้แล้วนะ สำคัญอยู่ที่ว่าเอ่อเราควรที่จะรู้หลักการของการทำ IF แล้วก็เข้าใจในเรื่องของสารอาหาร ที่ร่างกายต้องการ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ อยากอดก็อดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันไม่ได้ มันจะต้องแบบ มีข้อมูลพื้นฐานความรู้นิดนึงนะ เกี่ยวกับในเรื่องของสารอาหารที่ร่างกายเราแบบห้ามขาดอย่างเงี้ยเนาะ เอาพูดถึงในเรื่องของการทำ IF อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สี่ สี่ สิบสอง สิบแปดทับหก สิบหกทับแปด ได้นะ เรื่องของการกินต่อให้กินวันละมื้อก็เถอะนะคะ ข้อแรก ที่เป็นสิ่งที่ห้ามขาดเลยแล้วหลายคนพลาดที่สุดก็คืออ่ะข้อที่หนึ่งนะ ที่จะต้องไม่พูดไม่ได้เลย แล้วก็ต้องย้ำย้ำย้ำดอกจันสิบแปดดอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เธอจะต้องดื่มน้ำนะ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ต้องดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวันน่ะนะ เออ ต้องบอกไว้อย่างนี้เลย เอาตัวเลขระบุมาชัดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า กินน้ำเท่าเดิมก่อนที่จะทำ IF ฉันฉันก็กินแบบนี้แล้วก็คือหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กิน ก็ไม่อยากจะกินน้ำเยอะเดี๋ยวปวดฉี่ ยิ่งแบบว่าบางคนทำงานในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้รู้ไว้ว่าถ้าเราดื่มน้ำไม่เยอะนะคะ น้ำหนักมันจะไม่ค่อยลง มันจะไม่ค่อยได้ผล มันจะมี อธิบายได้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ด้าน physiology ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอาน้ำหนักลงใช่ป่ะ การที่เราทำ fast ร่างกายจะต้อง burn พลังงานข้างในที่เก็บสะสมไว้ออกมาใช้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาของใหม่เข้าไป มันจะต้อง burn ของเก่าออกมา ทีนี้สิ่งแรกที่จะต้อง burn ออกมาก็คือไกลโคเจนนะ มันจะเป็นน้ำตาล ที่เก็บอยู่ในกล้ามเนื้อและในตับนะคะนั้นเวลาที่มัน burn พลังงานจากน้ำตาลออกมาใช้เป็นอันดับแรกนะน้ำตาลก็คือในรูปแบบของไกลโคเจนเนี่ยนะ มันจะทำให้ร่างกายจะต้องแบบเสียน้ำนะคะไม่ต้องทำให้ร่างกายแบบดึงน้ำออกมาด้วยดึงพลังงานจากน้ำตาลมาหนึ่งตัวก็จะเสียน้ำไปสามตัวมันจะเป็นโครงสร้างโมเลกุลของมันแต่เวลาที่เราเสียน้ำออกไปเนี่ยนะ แล้วเราไม่ได้ดื่มน้ำเข้าไปทดแทนเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดภาวะ dehydrate ก็คือภาวะร่างกายขาดน้ำเพราะมันเสียน้ำออกไปจากกระบวนการเผาผลาญน้ำตาล เพื่อเอาปล่อยพลังงานออกมาใช้ใช่ไหมทีนี้เวลาร่างกายเราขาดน้ำเนี่ยกระบวนการเผาผลาญอันอื่นๆเนี่ยมันก็ติดขัดไปหมดเพราะทุกๆอย่างในเซลล์ของเราเนี่ยมันจะต้องอาศัยการหมุนเวียนพวกอิเล็กตรอนนะจากน้ำที่จ่ายอิเล็กตรอนออกมาแล้วก็ของเหลวไหลเวียนในพวกแบบ ในร่างกายต่างๆเนี่ยโครงสร้างมันก็มาจากน้ำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ร่างกายจะขับของเสียออกไปก็ต้องใช้น้ำในการพาออกนะการที่จะไป burn ไขมันมันก็ต้องใช้การแลกเปลี่ยนพวกกลุ่มอิเล็กตรอนนะกว่าที่จะได้ เอ ที พี หรือพลังงานออกมาใช้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มี น้ำที่เพียงพอมันก็จะไม่มีตัวจ่าย อิเล็กตรอนที่จะไปหมุนเวียน เรื่องของระบบเมตาบอลิซึมนะคะการทำ ไอ เอฟ ของเรามันก็จะติดติดขัดขัดมันจะไม่ได้ผลอย่างที่มันควรจะเป็นอะนะคะแล้วก็เราจะเพลียมากที่สำคัญหนึ่งระบบการไหลเวียนมันมันไม่ work แล้วใช่ไหมเพราะน้ำมันน้อยถูกไหมคะอย่างที่สองเวลาที่ร่างกายมัน ขับน้ำออกไปจากการสลายไกลโคเจนออกมาช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ออกไปแต่น้ำ เวลาที่เราฉี่ออกอะเออมันดึงเอาพวกอิเล็กโทรไลต์ออกไปด้วยตัวเกลือแร่ต่างๆเนี่ยที่มันออกไปเนี่ยมันจะทำให้เราเพลีย นะคะใครที่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเกิดแบบหัวสมองอ่องๆมึนๆงงๆเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออเรารู้สึกว่า อยากจะนอนไม่มีแรงนะ ช่วงนั้นเนี่ยแปลว่าเรากินน้ำน้อยมากแล้วก็ไม่ได้เกลือแร่ทดแทนนะ สิ่งแรกที่จะต้องทำ first aid นะเออช่วยปฐมพยาบาลตัวเองก่อนนะจ๊ะโดยการดื่มน้ำให้มันเยอะ แล้วก็เติมเกลือแร่ให้ร่างกายด้วยนะคะเกลือแร่ ที่จะต้องเติมให้ร่างกายเนี่ยนะก็อย่างเช่นตัวแมกนีเซียมโพแทสเซียมที่มันจะสูญเสียออกไปได้ง่ายมากนะเป็นตัวแรกๆที่จะแบบเสียออกไปนะคะถ้าในธรรมชาติก็คือได้จากผักใบเขียวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฟาสนานบางทีผักใบเขียวแบบเอาไม่อยู่นะไม่ทัน เธออาจจะต้องแบบใช้พวก เป็นในรูปแบบของ เอ่อเหมือน mineral เสริมไปช่วยร่างกายด้วยถ้าเราจะทำ ไอ เอฟ นะ กฎสำคัญกฎเหล็กข้อแรกคือน้ำจะต้องพอ นะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงก็ประมาณวันหนึ่งสองลิตรที่จะต้องเอาน้ำใส่กระติกไปเลย ตั้งไว้ข้างๆวางไว้โต๊ะที่ทำงาน ทั้งวันจะต้องกินแบบทยอยกินไปเรื่อยๆแล้วก็เอาให้มันหมดสองลิตรแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไปออกกำลังกายหนักเช่นไปยกเวทได้ weight training อีกสักชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยนะหรือแบบไปโยคะแต่แบบเอ่อตีลังกาพลิกซ้ายพลิกขวา <laughs> hot โยคะอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอีกลิตรนึงก็วันนั้นจะต้องกินน้ำสามลิตรเนาะถ้าผู้ชายปกติแล้วก็อาจจะกินประมาณสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรอยู่แล้วนะถ้าออกกำลังกายหนักก็ต้อง extra น้ำเข้าไปอีกนะคะซึ่งถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นน้ำที่แบบมีเกลือแร่ด้วยนะมันอันนี้จะทำให้การทำ ไอ เอฟ ของเรามัน success แล้วก็เราไม่เพลียทีนี้พอเราไม่เพลียเนี่ยมันก็จะมีผลดีตรงที่ว่าไม่ไม่เพลียคือไม่หงุดหงิด แล้วก็มีแรงในการที่จะไปออกกำลังกายถ้าเกิดว่าเราแบบมันเพลียมากอะนะ ก็จะทำให้กระบวนการในการที่จะ burn ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะ burn ในร่างกายเราเองหรือไปออกกำลังกายเนี่ยมันไม่เดินหน้านะ นะคะก็เลยยกมาเป็นข้อแรกนะที่จะพูดถึงนะ